ตอนนี้ของดิไอคอนเองก็จะ ข่าวก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วยเพราะบอกว่าทำพิษให้กับ ชาวต่างชาติอีก10ประเทศนะคะเสียหายรวมเพิ่มอีก20ล้านบาท ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการนำเอกสารบิลเงินสดการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของดิไอคอนรวมไปถึงภาพร้านค้าการนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยมีการไปบอกว่ามีการจำหน่ายในต่างประเทศ แล้วผู้เสียหายที่ถ่ายรูปกับบอสพอลเนี่ยเขาก็ได้มอบเอกสารอย่างเงี้ยไว้เป็นหลักฐานให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่ง10ประเทศนี้ก็จะมีจีนฮ่องกงมาเก๊าอิตาลีเยอรมันแคนาดาเอสโตเนียแล้วก็ลักเซมเบิร์กผู้เสียหายกว่า40คน
ครับเป็นเอเชีย
ค่ะ
20 ยุโรป 20 นะครับก็รวมๆประมาณสัก 20 ล้าน นะครับในรูปแบบของความเสียหายคือโอนเงินเพื่อชำระค่าสินค้าสำหรับนำไปจำหน่ายนะครับชัดเจนนะว่าไม่ได้นำไปใช้นะฮะ
โอนเงินค่ะ ค่ะ นำไปจำหน่าย
นำไปจำหน่ายแต่กลับไม่ได้สินค้าและได้รับแจ้งจากผู้ค้าในประเทศไทยว่าให้รอสินค้าก่อนแต่ยังไม่ได้รับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจอีกว่าปัญหาเกิดขึ้นที่บริษัทหรือปัญหาเกิดขึ้นที่แม่ข่าย
ค่ะ เกิดขึ้นที่ขนส่ง แม่ขายหรือขนส่งด้วยนะพี่
อ่ะเพราะได้รับแจ้งว่าให้รอสินค้าก่อนต้องไปถามต่อว่า ใครแจ้งว่าให้รอ
นะคะ
เนี่ยมันถึงนานไงมันถึงนานแต่จะนานยังไงก็แล้วแต่เขาเห็นว่าเขาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีการน่าจะก่อนนะฮะน่าจะมีการแจ้งข้อหาเรื่องของการฟอกเงินเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ซึ่งถ้าเอาว่าภายในสัปดาห์นี้นี่เร็วมากนะหนิง
ถือว่าเร็วมากสำหรับข่าว
ทำงานเร็วมากเลย
Green Morning Show.